ยูซานากับแพลตฟอร์มขยายธุรกิจระดับโลกนะคะ วันนี้หลายๆคนเวลาจะเลือกทำธุรกิจเนี่ยเริ่มมองหาแล้วว่าธุรกิจนั้นๆมีแพลตฟอร์มที่ดีรองรับการขยายตลาดหรือไม่นะคะ ซึ่งที่ยูซานาเราจะบอกว่าเรามีแพลตฟอร์มในการทำธุรกิจนะคะ รองรับการโปรโมทหลากหลายรูปแบบมาก แล้วก็มีให้ใช้กันแบบฟรีๆด้วยนะคะ เพื่อความหลากหลายในการโปรโมทธุรกิจของคุณ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกันว่ายูซานานั้นมีแพลตฟอร์มอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ แพลตฟอร์มตัวแรกเลยนะคะ เราเรียกว่า The Hub ค่ะ ตรงนี้เป็นเปรียบเสมือน Back Office ของยูซานานะคะ มีระบบเว็บไซต์ที่ใช้ในการบริหารธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการบริหารเรื่องสินค้าระบบ training ข้อมูลสื่อมัลติมีเดียต่างๆ การบริหารทีมบริหารองค์กรจะอยู่ใน The Hub หมดเลยนะคะ แล้วเราก็ยังมีที่เรียกว่า USANA Mobile Hub ซึ่งลักษณะการทำงานก็เหมือนกับ The Hub ในเว็บไซต์เลยค่ะ ตรงนี้ออกแบบมาเพื่อให้สะดวกสำหรับทุกท่านที่ไม่สะดวกใช้ในเรื่องของเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะคะ ก็สามารถทำงานผ่านแพลตฟอร์มตัวนี้ได้นะคะ ผ่านมือถือแล้วก็แท็บเล็ตค่ะ ตัวต่อมาค่ะก็คือ USANA Connect อันนี้นะคะเป็นแพลตฟอร์มหรือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคือวันนี้ยูซานาออกแบบแอปตัวนี้มาเพื่อให้คุณเนี่ยเชื่อมต่อกับลูกค้าของคุณได้อย่างง่ายดาย วันนี้ลูกค้าอยากจะสั่งซื้อสินค้าอะไร คุณก็แค่แชร์ลิงก์ไปจากแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ให้ถึงมือลูกค้าไปยังสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆได้เลย อย่างเช่น ส่งไปยัง LINE ส่งไปยัง Facebook หรือว่า Messenger นะคะ ได้หมดเลย หรือถ้าหากว่าลูกค้านะคะอยากจะสั่งซื้อรายการไหนเราก็สามารถที่จะเลือกรายการสินค้าในแอปพลิเคชัน แล้วก็สรุปยอดนะคะ ส่งคลิกแชร์ไปยังสื่อโซเชียลมีเดียของลูกค้าของเราได้ทันที ซึ่งลูกค้าพร้อมที่จะชำระเงินและระบบส่งสินค้าให้ได้เลย เห็นไหมคะว่าเป็นแอปพลิเคชันที่สุดยอดมากๆเลย ต่อมาค่ะยูซาน่ามีเว็บไซต์ที่เรียกว่าหรูหรามากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเว็บไซต์ส่วนตัวที่ยูซาน่าออกแบบมาให้นักธุรกิจทุกคนได้ใช้กันแบบฟรีๆนะคะ เป็นเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซที่สมบูรณ์แบบที่สุด คุณแชร์ธุรกิจของคุณออกไปได้ทั่วโลกนะคะ ผู้คนที่สนใจในธุรกิจหรือว่าผลิตภัณฑ์ของคุณ พวกเขาสามารถที่จะกด อ่านนะคะเป็นภาษาต่างๆในประเทศนั้นๆได้เลย ซึ่งเรียกว่ามูลค่าของเว็บไซต์นั้นมหาศาลมากๆ แต่ยูซานาออกแบบมาให้นักธุรกิจยูซานาใช้กันแบบฟรีๆค่ะ และสำหรับทีมของเราเราก็ยังมีในเรื่องของ sales page นะคะไว้สำหรับแนะนำธุรกิจได้อีกด้วย นักธุรกิจในทีมสามารถที่จะใช้ sales page ของเราเนี่ยไปแนะนำธุรกิจหากมีคนที่สนใจเข้ามาก็สามารถเชิญเข้าสู่การสัมมนาธุรกิจออนไลน์ เพื่อรับฟังข้อมูลของธุรกิจเราได้อีกเช่นเดียวกัน เห็นไหมล่ะคะว่าที่ยูซาน่านั้นเรามีแพลตฟอร์มต่างๆ มากมาย ไว้รองรับธุรกิจของคุณให้เรื่องของการขยายธุรกิจนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายดายที่สุดค่ะ